ครับและตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้าร้านจำเนียนโฮมนะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิด ซื้อรถตักแชมป์ไปใช้งานเดี๋ยวนี้เรามาพบกับท่านเจ้าของร้านกันนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยจ้าครับ
อ๋อ
มาเยี่ยมเยียน
อ๋อครับผม
ออกพรรษาแล้วไง
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> เป็นไงบ้างตอนนี้ขายของดีไหมเนี่ย
ช่วงนี้ก็ช่วงตัวครับมันฝนนะ
เหรอ
ครับ
ของเฮียมีกี่สาขา
สองครับ
สองสาขา
อยู่ภูเวียนครับ
อ๋อเพียงที่หนึ่ง
ครับ
โอ้โหร้านใหญ่โตเหมือนใหญ่กว่าเดิมเนี่ย ขยายมาปะ
ก็ขยายพื้นที่แน่นิดหน่อยครับ
ร้านเฮียนี่มาถึงนี่ได้ของครบหมดเลยสร้างบ้านในหลังเลยไหมเนี่ย
ครับ
อิฐหินปูนทรายมีครบเลย
ครับ
อ๋อยังใช้รถตักแชมป์อยู่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเป็นดีจอด
ทางนู้นนะ
นี่ครับผมรถแชมป์ของเรา
ใช้งานเป็นไงเฮีย
ครับโอเคเลยครับ มันไม่
มันใหม่ใช้ดีนะ
เออนะครับ
อ๋อเอาไม่เฮียไม่ซื้อรถเก่าอ่ะ
ซื้อมาแล้วครับจอดข้างอยู่หันเดียว
ซื้อรถเก่ามา
ครับ
ลงทุนไป
ครับ
เรียบร้อย
เลย
เลยมาซื้อใหม่ดีกว่าลงทุนอีกหน่อย
ครับอยู่เวียงกับรถแชมป์เนี่ย
อ๋ออันนั้นซื้อใหม่เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
อันนั้นก็เจ้าก็ห้างอยู่หันละเอาลูกกับหลังแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนแผนเอาไม่ดีกว่าสบายใจ
สบายใจ แล้วใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
เอ้ยคุณได้พ่อกี่เดือนแล้วเหรอเขาซื้อมัน บ่นานเนี่ยเนาะพ่อ เออ
2 เดือนกว่าที่ส่งมาใหม่นะ
ครับ
แล้วมีคันหนึ่งคันนั้นที่มี
อยู่เวียงครับอันนี้ ก็ ถึงเดือนไหมยังบ่ฮู้เลยครับตัวนั้น
อ๋อซื้อมาพร้อมกันเลยฮะ
ครับซื้อที่หลังกันเบียดกันครับ เหมือนเขานัดหมายเนี่ยรถเก่ามันเวลามันพังมันจะพังพร้อมๆกันเลย
อ๋อ
ผมก็ยังโมโห
เขาเรียกว่าซื้อรถตามดวง <laughs> แล้ว
ลูกค้าที่เปิดร้านวัสดุก่อสร้างสนใจในรถตักแชมป์ไม่ว่าจะตักวัสดุก่อสร้าง หรือพืชผลทางการเกษตรทางเราก็มีให้เลือกหลากหลายขนาด
นี่เตรียมมองทำอะไรเพิ่มเติมบ้างเนี่ย
ยังครับช่วงนี้อยู่ห้อง
พวกไอ้อะไรได้ไอ้แท้งปูนอะไรเนี่ย
ผมบ่ค่อยถนัดครับอันนี้ผมคู่แข่งก็เยอะ คู่แข่งมันเยอะเลยมาไล่ผลไล่อย่างมันบ่ค่อย ครับ
แต่ในละแวกนี้ต้องมาซื้อร้านเฮียอย่างเดียวนะเพราะร้านใหญ่โตกว่า
ตำแหน่งของเราก็ให้ลูกค้าได้ดูของได้สะดวกนะครับ หลายที่
นี่มาปุ๊บเหมือนเข้าห้างเลยนะเนี่ยการจัดเรียงของ มันมีบริการส่งเหมือนเดิม อ๋อถ้าสมมุติเขาจะสั่งปูนหินอะไรก็สั่งได้หมด
ครับ
อ๋อแจ๋วเลย แล้วไม่ซ่อมมา
เดี๋ยวก็สิเข้าไปเป็นอะไรไปแต่ว่าตรงนี้ก็ บ่ต้องไปสนใจมันเที่ย
ขอบคุณเฮียมากๆครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ได้เลยครับ ครับผม
ก็ต้องขอบคุณนะครับกับผู้บริหารร้านจำเนียนโฮม
ครับผม ใช่ครับ
นะ ที่ให้เรามาพบปะพูดคุยเยี่ยมเยียนกันรถยังอยู่ในสภาพดี
ใช่ครับมี
นะครับบอกแล้วว่า คุ้มค่านะเฮียบอกใช้งานคุ้มค่าจริงๆซื้อรถเก่ามาพัง ซื้อใหม่ดีกว่าก็ฝากไว้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับสนใจรถตักล้อยางแชมป์นะสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยจ้ะ
ซื้อรถใหม่ดีกว่าใช่ ครับผม ใช่ครับผมขอขอบคุณครับบ๊ายบาย
วันนี้ลาไปก่อนนะ จ้า